เออ นี่นี่ทุกคนเราเราจะทำคลิปแกล้งเพื่อนนะว่าแบบ เออ มึงกูจะย้ายโรงเรียนแล้วนะ หรือว่าแบบ มึงคือแบบกูเป็นโรคมะเร็ง กูกูเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอ่ะเราจะไปแกล้งเพื่อนตอนนี้ขอให้แบบอนุญาตขออนุญาตโทรหาเพื่อนก่อนนะ มันไม่รับสายเลยอ่ะ มันไม่พูดอะไรเลย คือมันได้ยินแผนการหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยถ้าโทรไปแล้วมันไม่รับวะ เออ ถ้ามันถ้าเราโทรโทรหามันแล้วมันแบบ ไม่รับเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวทุกคนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้มีอีแก่มันเสือกเสือกหน้าพูด มาแต่พิมพ์แชทไป อ่าพิมพ์ไปก่อนมึง กู มี อะ ไร จะ บอก คือ มึง เอ้ยไม่ใช่ ทอทหารทอทหารทอทหาร ทำ อุ๊ยจอจานจอจาน จอจาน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  ทำใจ ให้ ดี นะ เฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นรอยนิ้วมือดีกว่า พิมพ์อ่ะน่าจะดีกว่าแล้ว คือ กู เป็น ดี เดี๋ยว กู บอก อ่ะทุกคนเดี๋ยวรอให้มันอ่านหรือว่ามันตอบแล้วก่อนนะทุกคน เฮ้ยทุกคนมันก็ออนอยู่อะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ้าว แป๊บนึงนะทุกคน ไปกดโดนปุ่มโทร อ่ะเดี๋ยวโทรสายนี้ให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยว อ่ะโทรสายนี้ถ้ามันไม่รับแล้วก็ รอให้มันตอบ เฮ้ยทุกคนมันไม่รับสายจริงๆว่ะ อีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงนะ มึง เป็น อะไร หรือ ใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่ดิ เออถูกแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ดิ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับทุกคน ทุกคนคือแบบรอมานานแล้วมันก็ไม่ตอบสักทีอะ เดี๋ยวดูคลิปที่มันส่งให้ก่อน
นี่เป็นเทคนิคการเอาตัวรอดจากการโดนลักพาตัวในรถถ้าอยู่ในสถานการณ์นี้อย่างแรกที่ต้องทำคือกดปุ่มเบาะข้างหลังให้พับลงแล้วต่อไปก็ค่อยๆคลานเข้าไปซึ่งพอมาถึงขั้นสุดท้ายจะเห็นว่ามีปุ่มกดเพื่อให้กระโปรงท้ายรถเปิดออกจากนั้นก็ใช้พลังขาที่มีวิ่งหนีไปให้ไกลที่สุด
นี่เป็นเทคนิคการเอาตัวรอดจากการโดนลักพาตัวในรถถ้าอยู่ในสถานการณ์นี้อย่างแรกที่ต้องทำคือกดปุ่มเบาะข้างหลังให้พับลงแล้วต่อไปก็ค่อยๆคลานเข้าไปซึ่งพอมาถึงขั้นสุดท้ายจะเห็นว่ามีปุ่มกดเพื่อให้กระโปรงท้ายรถเปิดออกจากนั้นก็ใช้พลังขาที่มีวิ่งหนีไปให้ไกลที่สุด
นี่เป็นเทคนิคการเอาตัวรอดจากการโดนลักพาตัวใน
นี่เป็นเทคนิคการเอาตัวรอดจากการโดนลักพาตัวในรถ
เฮ้ยทุกคนมันยังมีความเป็นเพื่อนมันยังรักเรามันยังเอาคลิปเออเอาตัวรอดมาให้เราอันนี้คลิปอะไร
ไม้แขวนเสื้อไม่ได้มีไว้สำหรับตากผ้าเท่านั้นแต่มีประโยชน์อีกมากมาย
ไม้แขวนเสื้อไม่ได้มีไว้สำหรับตากผ้าเท่านั้นแต่มีประโยชน์อีกมากมาย
หนึ่ง ตัดส่วนตะขอของไม้แขวนเสื้อออกพับครึ่งจากนั้นหักมุมทั้งสอง
หนึ่งตัดส่วนตะขอของไม้แขวนเสื้อออกพับครึ่งจากนั้นหักมุมทั้ง
คืออะไรอะ
ออกเป็นเก้าสิบองศาที่วางโทรศัพท์มือถือ
สองออกเป็นเก้าสิบองศาที่วางโทรศัพท์
ฮะ
ที่มีเอกลักษณ์และใช้งานได้จริงถึงมีเงินก็
มือถือที่มีเอกลักษณ์และใช้งานได้จริงถึงมีเงิน
คือ
ซื้อไม่ได้สองไม้
ก็ซื้อไม่ได้สอง ไม้
อ๋อ
เจ็ดสิ่งที่ผู้หญิง
เจ็ดสิ่ง
มา
กลัวในการมีแฟนแชร์ไปให้เพื่อนดูเลยค่ะว่าจริงไหมถึงผู้หญิงบางคนจะชอบบ่นว่าอยากมีแฟนแต่นั่นก็ไม่
ที่ผู้หญิงกลัวในการมีแฟนแชร์ไปให้เพื่อนดูเลยค่ะว่าจริงไหมถึงผู้หญิงบางคนจะชอบบ่นว่าอยากมีแฟนแต่
เฮ้ย
ได้หมายความว่าจะ
นั่นก็ไม่ได้หมายความ
มันแชร์มาให้เรา
ตกหลุมคบกับ
ว่าจะตกหลุม
กูไม่ได้เป็นผู้หญิง
ใครก็ได้นะคะเพราะพอ
คบกับใครก็ได้นะคะ
ไอ้ควาย
ถึงเวลามีคนมาจีบจริงๆก็ต้องเลือกว่าจะคบกับคนนี้ดีไหมบางทีก็อาจจะมีความรู้สึกกลัวหรือว่า
เพราะพอถึงเวลามีคนมาจีบจริงๆก็ต้องเลือกว่าจะคบกับคนนี้ดีไหมบางทีก็อาจจะมีความรู้สึกกลัวหรือว่าไม่
เฮ้ยมันคิดว่าเราเป็นผู้หญิง คือกูบอกเลยกูเป็นหนุ่มวายกูไม่ชอบผู้ชายเอ้ยกูไม่ได้ชอบผู้หญิง นี่ทุกคนทำไมเราดองแชทมันเยอะจัง เฮ้ยมันก็ยังไม่ตอบนะทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเราเล่นเกมก่อน เพื่อให้ไม่เบื่อคุณสามารถดูผมเล่นเกมได้แต่แนะนำรอดูการแกล้งเพื่อนต่อไปยังจะ